สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่AYAMA Capital นะคะวันนี้จะเป็น Vanguard D-Fight ค่ะ เป็นภาค DY นะคะ ระหว่าง deck Blangdmire นะคะ และ deck Daiyusha นั่นเองก็จะเป็น Encounter ในบล็อก3แล้วก็ตัวของชะตากรนะคะ
ครับผม
เนี่ยบอก2เนาะแล้วจะมาดูกันว่า2 deck นี้นะคะ deck ไหนจะเป็นฝ่ายชนะไป
ครับ
ไม่ชุบ
เหมือนชุบ
เฮียเริ่มก่อน
นะครับเปลี่ยน3ใบครับ
ยังไม่เปลี่ยนค่ะ
โอ้โห 1 2 3โอเค นี่ครับ แซนับบันกาดครับ
Evil Eye อามานาคิตี้ค่ะ
หุ่นยนต์ตามมิติโกยูชาครับผม
เริ่มจุดหนึ่ง ทิ้งมือหนึ่งใบค่ะ คิดยากจัง ฮิโปโม
ครับผม
ไลท์ค่ะ จากนั้นเปิด Energy Case ผ่านเลย
โอเคครับ จำเป็นว่าจบการ์ด1ใบ ทิ้งเป็น ไดไลเนอร์ครับ เฮ้ย ไดไลเนอร์แล้วก็ไลท์เป็นไดมาริเนอร์ skill ของตัวเริ่มจบการ์ด1ใบครับ skill คนนี้ครับเมื่อลงสนามในช่อง vanguard ค้นหาเบสจากกองขึ้นมือได้ ออเดอร์เบสนะครับผมก็คือใบนี้ จากนั้นสับกอง นี่ครับ แล้วก็ด้วย skill ของเลเนอร์ครับเมื่อถูกทิ้ง turn เอาเข้าสู่ จากนั้น ได้รับ Energy Generator ครับแล้วก็เริ่มหลังครับผมได้3 Energy จากนั้น Set Order ครับ Order Base skill ครับ rest ได้ชาร์จ 1G จากนั้นนำการ์ดหุ่นยนต์ตามมิติจาก drop zone 1ใบเข้า soul ครับแต่ว่าถ้ามันเข้าจากมือใน turn นี้เข้าจากมือใน turn นี้เนาะเข้า order zone ใน turn นี้ จะเอาจากกองได้ครับ หยิบได้แบทเทิลเลอร์อยู่ไหนวะนี่ไง นี่ครับ โซ แล้วก็ ตีเลย8,000 ครับ
ไม่ป้องกันค่ะ
ไหลเช็ค critical ครับเอา vanguard เลย
PG ค่ะ แล้วก็เก็บหนึ่ง
จบ turn เลย
เทิร์นจั่วค่ะ ชาร์จ3 Energy ทิ้งมือหนึ่งใบ ทิ้ง front trigger ค่ะ ride อะไรไม่รู้ที่ชื่อแฟงเปิด top deck 3ใบ เข้าได้3ตัว
โอเคครับ
จากนั้นจั่วการ์ด1ใบ คอค่ะ ตีเลยค่ะ18,000 vanguard
No guard ครับ
ได้เช็ค heal trigger heal ได้ค่ะ
โอ้
พลังให้ vanguard
damage check no trigger ครับ
ผ่านเลย
turn stand จั่วการ์ด ทิ้งมือหนึ่งใบ ทิ้ง draw trigger ครับ ride ครับเป็นไดดากอน อ่ะ ทีนี้ skill ของ ไดแบทเทิลเลอร์จากใน soul ครับ ถ้า มีตัวเองใน soul แล้วก็มี ไดเลอร์โกยูชะแล้วก็ไดมาริเนอร์ใน soul ครับเราไปเป็นไดดากอน เอามือหนึ่งใบเข้า soul เอาไปใบนี้เข้า soul ครับ จากนั้นทำการ superior ride ครับ เป็น ไดยูชะจากใน ride deck ได้ แล้วก็ skill ของไดดากอน superior call จาก soul ครับ แล้วก็เมื่อ superior call จาก soul ด้วยอ๋อ ตัว จะได้ตัวนี้ได้ skill ครับแล้วบวก5,000ลง skill ครับ rest จ่าย2 energy call การ์ดจาก soul หนึ่งใบได้ ขอคนนี้ครับ แล้วก็เมื่อลงสนามครับผม ตัวเองกับ van บวกคนละ5,000ลงจาก soul นะ5,000 5,000 battle เลย boost ตีครับ skill vanguard หนึ่ง counter blast จั่วหนึ่ง แค่นี้เลย เป็น อันนี้ boost บวก2,000 12,000 23,000 28,000ครับผม
ทีเดียว
ทีเดียว
ทีเดียวเข้าหลุด
twin drive ไม่มี ไม่มี
critical ค่ะ พลังให้ vanguard
เข้า soul ครับ แล้วก็หงาย damage แต่ว่าตีไม่เข้าหลุดเลย อ่ะ จบ turn ครับผม
Stand ค่ะ จั่วการ์ดหนึ่งใบ ชาร์จ3 energy ทิ้ง heal trigger Ride ค่ะ เป็นแบงค์ใหม่ skill 1 2 3เข้าได้หมดเลย
ครับ
สลับกองค่ะและจั่วหนึ่ง จั่วหนึ่ง ซามุ counter blast หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สองใบนี้เข้า soul
ครับ
จากนั้นค่ะ ถ้าเอาหนึ่งใบเข้า soul หรือมากกว่าได้จั่วหนึ่งจาก skill ซามุ จากนั้น skill เกรด3ค่ะ เอาไปบายค่ะ จั่วการ์ดหนึ่งใบถ้าถูกเข้า soul ด้วยความสามารถเหนือค่า cost การ์ดและเป็นแบงค์ใหม่ call ค่ะ ลงมาชาร์จ1 energy จากมือเท่านั้น พอค่ะ
โอเคครับ
ตันเท่าเลยค่ะ
อะไรครับ
13,000ตี vanguard
13,000อย่างนั้นเหรอ skill ดราก้อนครับ retire ตัวเองครับ van บวก15,000จบ battle
โอเค ตัวนี้ตี van ค่ะ skill ถอด soul 4ใบไปบายค่ะ อย่างนี้พี่โอ๊ตเอา rear 2ใบค่ะไปคว่ำไว้แบบฝ่าย
โอเคครับปลายคว่ำ
ค่ะพี่ยาจั่วการ์ด1ใบจากนั้นค่ะ skill ของตัว Evoke Alchemist Counter Blast 1ค่ะ
ครับ
stand
van บวกไปตามใบโซนคว่ำนะครับของตัวเอง
เป็นบวก10,000 ค่ะข้างหลังบวก5,000ถ้า van เป็นแบงค์ไม้แล้วก็ถ้า boost ให้แบงค์ไม้บวกอีก2,000จะเป็น38,000ค่ะ
โนกาดครับ
ได้เช็ค PG Second check คริ ให้ van ค่ะ พลังให้ rear guard ซามุ
โอเคครับ2 damage ครับใบแรกโอ้ยเบสใบที่2ครับ โอ้โห persona ครับ
อันนี้ตี skill ค่ะสามารถทำให้พลังเพิ่มขึ้น10,000ถ้าทำให้เพิ่มขึ้น10,000จะต้องเอาเข้า soul ค่ะ ของ13,000
15,000ครับป้องกัน
โอเคค่ะเอาเข้า soul ค่ะจากนั้นนำเข้า soul ด้วยความสามารถของค่าโกฮัตการ์ดก็คือตัวเองจั่ว1
ครับผม
เอาไปบ่าย18บวก10,000 28ค่ะ skill จ่าย3 energy บวก5,000บวก1คิ33 2คิค่ะ
โอเคบิดออเดอร์ครับ soul blast 1ครับผมเป็นคอร์ส soul blast เป็นบวกหมวกแบบนี้ ตัว van ได้ตัว vanguard ได้พลังเพิ่มขึ้น10,000ต่อออเดอร์ที่ rest ครับเป็น23,000แล้วก็38,000ครับ
โอเคค่ะ ตัวนี้เห็นการจ่าย3 energy turn นี้แล้วค่าทิ้งค่ะจั่ว1หลังจาก boost เสร็จ
ครับผม
ผ่านเลย
ก็จะมีว่า stand and draw จะ3 energy ครับ ไม่ ride ครับ
นี่ไม่มีเพอ
ไม่มีเบสด้วย เลครับ2จีคอโซ1ใบ ขอครับเป็นไดบัสเลอร์ skill ครับมาลงมา ตั้งใบฝ่ายเป็นเกรด3สูงกว่าปรับ van เพื่อเป็นคี2ลงไดดากอนครับไดมาริเนอร์แล้วก็ตัวนี้ battle ครับผม vanguard โจมตีครับ บนเลย skill vanguard ครับ1 counter blast จั่ว1ครับผม มานี้ แล้วก็ บวก5,000ให้หุ่นยนต์ตามมิติกี่ตัวก็ได้ที่ชื่อแตกต่างกัน5,000ให้ vanguard อันนี้ แล้วก็ใบนี้ด้วย เป็น28,000 2คีย์ vanguard ครับอันนี้บวก2,000
ทิ้งมือ1ใบ
twin drive ครับใบแรก no trigger ใบที่2 no trigger ครับ ลุกดีไหม ไม่ลุกแล้วกันครับ แล้วก็ skill ครับเข้า soul หงาย damage 1ใบ 13,000ตี rear guard ครับ อันนี้ตี vanguard ครับ28,000
1เต็มเลย ไม่มี trigger
จบ turn ครับผม
3 Energy Charge จั่ว1 Persona Ride ค่ะ จะ1ใบ แถวหน้าบวก10,000น่าจะปิด PO เธอนี้เลยละกัน
จะปิดได้หรือเปล่านะ
คอมิต ตอนนี้มีกี่จี้นะ นี่มีอยู่ที่7จี้ คอ สามุ ขอคีย์ให้สามุกดีกว่า
ได้ครับ
โอเคค่ะ battle เลย 14 24 Vanguard skill จ่าย3 Energy ค่ะ บวก5,000บวกอีก1 cri เป็น29 2 cri
ป้องกันด้วย Perfect Guard ครับ ทิ้งมือหนึ่งเป็นใบนี้เลย
โอเคค่ะ cri เข้า soul ค่ะ ไม่มี persona กลับมาเหมือนเดิม แล้วก็บวก2,000ให้สามุ Vanguard ตีค่ะ skill
ไปได้สองใบบ๊ายบาย
1 2 3 4ขอ2ใบค่ะบ๊ายบาย
สมัยนี้เลยครับ
นี่ค่ะ4ใบ งั้นจั่วหนึ่ง skill ของ Evoke Alchemist Counter Blast 1ค่ะ stand ตอนนี้มีใบเกิน8ใบแล้ว ตอนที่ลุกมาจาก skill ของ Evoke Alchemist พลังเพิ่มขึ้น 15,000 Vanguard บวกไปทั้งหมด อันนี้ 2,000 แล้วก็อันนี้ 5,000 มีทั้งหมด 10,000 20,000 บวก25 10,000 20,000 แล้วก็อีก 5,000 แล้วกด Divine Skill เลย เมื่อเริ่มต้นมามันบอกว่าอะไร เมื่อเริ่มต้นช่วงการ step หรือว่า Vanguard ถูกตีอะ
มันต้องลงจากโซมันจะเป็น skill
โอเค จะเป็น28,000บวกอันนี้28 38 48 58บวก5,000 63 2 ขีค่ะ
No guard ครับ
มาแล้วนะ เอาแล้วนะ
เอาเลยครับ มา เลย
Twin Drive first check second check critical trigger ขีให้
โอ้
van พลังให้ซามุที่ลุกขึ้นมา
ยังไม่จบนะ ไม่ยอมหรอก damage check ไม่มี trigger ครับ ใบที่สอง อึ๊บโอ้
ใบสุดท้ายฮิวหรือเปล่า
ที่สาม คิดเข้า โอ้โหตายเลยเหรอ โอ้ย
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปไฟระหว่าง Dimension Police Daiyusha และ Blangdmire นะคะ ก็เป็น Blangdmire ชนะไป สำหรับทุกคนที่ดูอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องอายามะด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา วันนี้พี่โอกับพี่ย่าขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย